สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาสอนเกี่ยวกับ การเชื่อมต่อฐานข้อมูล พี เอช พี กับ MySQL แล้วก็การดึงข้อมูลจาก MySQL มาแสดงใน พี เอช พี แล้วก็ การเพิ่มข้อมูลจาก พี เอช พี ลง MySQL ครับ ขั้นตอนแรกก็ ใครยังไม่มี AppServ ก็เข้ามาดาวน์โหลด Google ดาวน์โหลดที่ Google search ว่า AppServ อยู่ลิงก์แรกเลย ก็ดาวน์โหลดตัวเวอร์ชันล่าสุด ไป เป็นตัวนี้ สองจุดหกจุดศูนย์ สำหรับวิธีการติดตั้งการ setup ต่างๆ ก็จะอยู่ใน เอกสารที่อัปโหลด ไว้ใน Google Drive Document พี เอช พี อันนี้ โอเค จากนั้นขั้นตอนแรก เปิด Dreamweaver มา สร้างไซต์ ก่อน เข้าไปที่ New Site Site Name ก็ตั้งชื่อ Database ลงไป ชื่อไซต์ลงไป ชื่อ Test Site ละกัน ก็กด Location มันก็ ได C AppServ www ก็กด select แล้วก็ตรงนี้แท็บ Server กด add Site name ก็ เป็น my site connect เป็น local network select folder กดมันเลือกให้อยู่แล้วตรงนี้กด select เลย แล้วก็ localhost แท็บ advanced ตรงนี้เลือกเป็น พี เอช พี MySQL กด test ก็ติ๊กที่หมวกต่อ กด save มันก็ถามว่ามีไซต์อยู่แล้ว ก็กดโอเคไปเลย โอเค จากนั้นก็สร้างไฟล์ connect ขึ้นมาก่อน เข้าไปที่ พี เอช พี ครับ คำสั่งมันก็ พี เอช พี ตั้งตัวแปร hostname เท่ากับ localhost ก็ตัวแปร username เท่ากับ root password เท่ากับ root หรือถ้าไม่มี password ก็ว่างเปล่าไว้อย่างนี้ก็ได้ หรือถ้าเป็น password ที่ใครตั้งไว้ตอนแรกก็ใส่ลงไป ในที่นี้เป็น root จากนั้นใช้คำสั่ง mysql underscore connect hostname password อ่ะ username hostname username แล้วก็ password ใช้คำสั่ง mysql connect แล้วก็ตรงนี้ hostname username password เก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า con จากนั้น if เพื่อเช็คการเชื่อมต่อ if con ถ้าเชื่อมต่อผ่านให้มัน echo มาว่าการเชื่อมต่อเชื่อมต่อเชื่อมต่อสำเร็จ แต่ถ้าไม่ใช่ else echo เชื่อมต่อไม่สำเร็จ จากนั้นกด save ตั้งชื่อไฟล์ว่า connect โอเค จากนั้นกด เอฟ สิบสอง run นี้มันภาษาอะไร ภาษามั่วเปลี่ยน ตั้งตรงนี้ให้มันเป็นรองรับภาษาไทย meta charset เท่ากับ ยู ที เอฟ แปด อ่ะ เซฟ ลองรันใหม่ โอเค เชื่อมต่อข้อมูลสำเร็จ ทีนี้ เราจะสร้าง สร้าง ฐานข้อมูลขึ้นมาหนึ่งตัว เข้าไปที่ localhost ตรงนี้ phpMyAdmin ชื่อผู้ใช้เป็น root password เป็น root สร้างฐานข้อมูลใหม่ อันนี้เราจะเก็บเป็น ฐานข้อมูล ชื่อว่านักเรียนก็ db student การเรียงลำดับก็เป็น ยู ที เอฟ แปด กดสร้าง โอเค สร้างสำเร็จ อันนี้คือสร้าง table สร้างตารางขึ้นมา ตารางนี้กำหนดให้ชื่อว่า student มีอยู่สาม field กดลงมือ อ่า field แรก ไอ ดี เลือกเป็น int integer ตัวนี้ ความยาวตัวอักษรไม่เกิน ห้า ตัวอักษร แล้วแต่ว่าเลือกอะไรแล้วก็ได้ ตรงนี้ ยู ที เอฟ แปด การเรียงลำดับ แล้วก็นี่ primary key สำหรับ ไอ ดี โอเค field ที่สองชื่อว่า name เป็นวาชาก็ได้ เป็น text ก็ได้เหมือนกัน เก็บ ยี่สิบ ตัวอักษร ตรงนี้ไม่ต้องติ๊กอะไร surname text ยี่สิบตัวอักษร โอเค แล้วก็การเรียงลำดับตรงนี้เลือกเป็น ยู ที เอฟ แปด จากนั้นกดบันทึก บันทึก สำเร็จแล้ว ก็จะได้มาสาม field ตรงนี้ ไอ ดี name surname เราจะลองแทรกฐานข้อมูล ไปใน table นี้ ไอ ดี เป็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง name ก็เป็น test surname user แถวที่สองก็ เป็น ชื่อ โอเค จากนั้นกดลงมือ เชื่อมต่อสำเร็จ อ่ะ แทรกสำเร็จ ก็เปิดดู ก็จะได้มาสองข้อมูลตรงนี้ จากนั้นไปที่ PHP เราสร้างฐานข้อมูลมาแล้ว ก็ตั้งตัวแปร db name เท่ากับ ชื่อฐานข้อมูลเรา ชื่ออันนี้ db student db student แล้วก็ตรง echo นี้ ไม่ต้องใช้แล้ว ลบออก เป็น MySQL select db วงเล็บเปิดปิด db name select db name ก็คือ db student ตรงนี้ แล้วก็เซตฐานข้อมูลให้มันเป็นภาษาไทยอีกรอบหนึ่ง MySQL query set name U T F แปด โอเค ลองกด เอฟ สิบสอง รัน นี้มันไม่ขึ้นอะไรแล้ว เราลบ echo เชื่อมต่อสำเร็จออก ก็จะไม่แสดงอะไร ทีนี้จะสร้างไฟล์โชว์ขึ้นมา ก็ไปที่ new แล้วก็เลือกเป็น PHP layout ตรงนี้ไม่ต้องเลือกอะไร กด create โอเค กดลบ แท็กเปิดปิด PHP แล้วก็คำสั่ง include one แล้วก็ตรงนี้เป็น connect dot php ชื่อไฟล์ตอนแรกที่ตั้งไว้ไฟล์ connect แล้วก็สร้างตัวแปรชื่อ result rs เท่ากับ MySQL query เท่ากับ วงเล็บเปิดปิด แล้วก็คำสั่ง เอส คิว แอล ก็ select star from select star from from table table ชื่อว่า student student y y วงเล็บเปิดปิด ก็ตัวแปรตั้งตั้งตัวแปรใหม่ตัวหนึ่งชื่อว่า show show เท่ากับ MySQL query อ่ะไม่ใช่ MySQL fetch แล้วก็ ตัวแปร ที่ select มา result เครื่องหมายปีกาเปิดปิดสองข้างอย่างนี้ แล้วก็ enter มันลงมา ใช้คำสั่ง echo show เครื่องหมายอันนี้เครื่องหมาย single quote เป็น name อ่ะ ไอ ดี จุด br เพื่อเว้นบรรทัด br จุดคือการเชื่อมสตริง แล้วก็อันนี้คือ โค้ดเว้นบรรทัด ก็ เปลี่ยนอันนี้เป็น name ก็ข้างล่างเป็น surname ตั้งชื่อไฟล์ว่า show กด save โอเค ลอง เอฟ สิบสอง run error error A S S O C อ่ะ โอเค ลองใหม่ ทีนี้มันก็จะออกมา ประมาณนี้ นี่คือ ไอ ดี ชื่อนามสกุล ไอ ดี ชื่อนามสกุล นี่คือคำสั่ง ดึงฐานข้อมูล ดึง table นี้มาโชว์